สวัสดีค่ะ วันนี้ลินจะมาสอน พับดอกไม้แบงค์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ธนบัตรได้ทุกชนิดนะคะ ที่เป็นแบบกระดาษนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบงค์50 รุ่นก่อนหน้านี้ที่มันเป็นพลาสติกจะไม่สามารถพับได้นะคะ เพราะว่ามันกระเด้ง <laughs> เพราะมันเป็นพลาสติกมันไม่ใช่กระดาษนะคะ พวกนี้ตัวอย่างที่ลินโชว์ให้ดูนี้จะเป็นแบบ5ใบทั้งหมดเลย แบงค์ต่างประเทศก็ใช้ได้นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นวัสดุอุปกรณ์เราก็คือธนบัตร ใช้ได้ทุกขนาดเลยนะคะ ถ้ามีใครมีแบงค์10รุ่นเก่าก็ใช้ได้ แต่ตอนนี้หายากมากแล้ว ถ้าแบบนี้จะเป็น ใช้ธนบัตร5ใบ ใช้แบงค์5ใบ อันนี้เป็น3ใบ อันนี้คือไซส์มาตรฐานที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ ที่ลินมีรูป แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีทยอยแบบมี5ใบแล้ว เพราะว่าลูกค้าชอบแบบนี้มากกว่า ดูดอกใหญ่กว่า แล้วก็ดูหนานะคะ วัสดุที่จะใช้เนี่ยก็คือ ธนบัตรนะคะ แล้วก็ลวด แล้วก็กาวยูฮูที่เป็นแบบน้ำ นะคะ แล้วก็แม็ก แล้วก็ลวดต้น นะคะ อันนี้ขนาด 20 นิ้ว แต่ เดี๋ยวมีลูกค้าสั่ง จัดเข้าช่อโถแก้ว ลินก็เลยตัดให้เป็นไซส์เล็กลง จะได้ทำแล้วดูง่ายด้วยนะคะ ลินตัดขนาดประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็สกอตเทปนี่เอาไว้ใช้พันกับต้นลวดต้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้จะเป็นดอกลิลลี่ เดี๋ยวคลิปต่อไปลินจะสอนทำดอกลิลลี่นะคะ วันนี้ลินจะพับ แบงค์ร้อยให้ดู นะคะ ก็ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไป ถ้า คุณผู้ชมสนใจก็ค่อยๆฝึกทำอะค่ะ เพราะไม่มีใครทำชิ้นแรกได้สวยอย่างที่ลินเคยบอกแล้วนะคะ อันดับแรกเราเดี๋ยวลินจะไล่แต่ละไซส์ให้ดูเลยนะคะ อันดับแรกเราจะทำ แกนกลางตรงนี้ก่อนนะคะ แกนกลางตรงนี้ อันนี้ทำยากที่สุด เพราะว่าลินพับมาตั้งหลายปีก็กว่าจะสวยก็ใช้เวลาเหมือนกัน อันดับแรกพับครึ่งนะคะ ขึ้นต้นแบบนี้ทั้ง5ใบเลย พับครึ่งอันนี้ กรีดตามแนวยาวเลยค่ะ แล้วก็พับขวาง เอาแค่รอยตรงกลางนะคะ รอยตรงกลาง แล้วก็กลับด้าน เอาด้านในหลวงออกนะคะ แล้วก็ พับเข้าไปเข้าหากึ่งกลาง เอาแค่รอยเหมือนกัน นะคะ อันนี้จะยาก อันนี้ต้องกะ ต้องพับบ่อยๆอะค่ะ ให้มันชินมือ พับเข้ามาเป็นมุมแหลม จากมุมตรงจากตรงนี้นะคะ ใช้กะระยะเอาอะค่ะ หรือเพื่อนๆจะประมาณอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เอาแค่รอยเหมือนกัน แล้วก็ ข้างหนึ่ง ไม่ต้องสนิทนะคะ กะประมาณนี้ ถ้าเกิดสนิทเนี่ยมันจะตูมมากเลย แต่ของลินเนี่ยประมาณนี้หลวมๆนะคะ ก็ ประมาณนี้ เหลือไว้ประมาณครึ่งนึงอะค่ะ แล้วก็พับกลับลงไปตามรอยเดิมที่เราพับไว้นี่นะคะ มันจะเข้าไปตรงกึ่งกลางพอดี คือจะทำให้มันเป็นตูดเป็นแบบนี้ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน พับลงไป พับจากด้านนี้ก่อนก็ได้ ให้มันประมาณนี้ นะคะ แล้วก็พับเข้าไป ถ้าเป็นกุหลาบที่ใช้กระดาษโปสเตอร์ที่ลินเคยสอนไปแล้วเนี่ย อ๋อ ลืมอีกอันนึง โทษทีนะคะ ต้องใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นด้วย ไม้เสียบลูกชิ้นเอามาไว้กรีดนะคะ หรือใครจะมีขนเม่นก็ใช้ขนเม่นก็ได้ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ เราจะเอาด้านที่เป็นด้าน ตัวเลข100ม้วนออก เพื่อจะโชว์ด้านศีรษะของ ในหลวงนะคะ ม้วนออก อีกฝั่งหนึ่งม้วนเข้า แบบเดียวกับที่ใช้กระดาษโปสเตอร์เลย ฝั่งตรงข้าม อันนี้ม้วนออก ฝั่งตรงข้ามม้วนออก ฝั่งนี้ม้วนเข้า ฝั่งตรงข้ามม้วนเข้า ทะแยงนะคะ สังเกตทะแยง แล้วก็จับค่อยๆนะคะ ม้วนเข้าไว้ข้างใน จับก้นเบามือนะคะ เพราะมันเป็นกระดาษแล้วมันจะยับ ม้วนเข้าไว้ด้านใน แล้วก็แม็ก ถ้าเป็นกระดาษโปสเตอร์ ลินใช้กาวเลย แต่อันนี้เราไม่สมควรจะใช้ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องใช้กาว อย่างนี้มันจะสะดวกกว่า แล้วก็จะแกะออกง่ายกว่า เอาไม้เสียบลูกชิ้นช่วยกดให้เขาเป็นรอย ไม่ใช่เป็นรอยค่ะ เป็นทรงของก้นให้มันพอดีให้มันสวยงาม แล้วก็ทำปะกินเนี่ยม้วนๆให้เป็นอยู่ในม้วนเดียวกัน แล้วก็ตกแต่งให้ กลีบให้มันพอดีพอดี กลีบให้มันเล็กไว้ก่อนนะคะ ม้วนให้เล็กไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดึงคลี่ให้มันเป็นธรรมชาติทีหลัง อันนี้ได้แล้ว อันนี้คือแกนข้างในนะคะ กลีบต่อมาก็คือชั้นที่2 เหมือนกันค่ะ พับครึ่ง ตามแนวขวาง เราเน้นรอยตรงนี้นะคะ พับครึ่งด้านในตามแนวยาว พลิกกลับ พับเข้าไปอีกทบหนึ่งเอารอยเพื่อจะทำเป็นก้นนะคะ พลิกกลับสองด้าน ทีนี้เราจะมาทำกลีบเส้นที่สองก็ บางคนอาจจะอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ มันก็จะตูม แต่ของลินลูกค้าลินจะชอบบานนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็พับกลับเข้าไป ให้มันเหมือนดอกไม้จริงค่อยๆบานออกมาค่ะ ทยอยบานออกมา แต่ที่สำคัญนะคะ สองข้างด้านนี้กับด้านนี้ ระยะห่างต้องเท่ากันนะคะ ไม่นั้นกลีบจะเบี้ยวอะค่ะ อันนี้วิธีม้วนกลีบก็ ด้านนอกหมดเลย เพราะมันไม่ใช่ตรงแกนกลางละ พยายามม้วนให้มันสังเกตว่าเป็นแนวเดียวกับตรงนี้ และแค่จุดกึ่งกลางนะคะ อย่ากินเข้าไป ถ้ากินเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้ คือเด้งๆแบบว่ากลีบบานแล้วอะค่ะ แล้วมันก็จะยับง่าย อันนี้กลีบที่สอง พับตามรอย เบามือนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะยับ ก็แม็กเหมือนเดิม ค่อยๆจับให้มันเข้าทรง พวกนี้นี่เราค่อยๆมาดัดทีหลังได้ อันนี้กลีบที่สองแล้วนะคะ กลีบที่สาม พับเหมือนเดิมค่ะ พับครึ่ง ตามแนวกว้างเอารอยด้านข้างให้ชัดนะคะ แล้วก็ด้านในพับครึ่ง ตามแนวยาว พลิกกลับเอาด้านในหลวงออกนะคะ แล้วก็พับ แล้วก็ค่อยๆเริ่มทยอยบานออกมา จะเห็นว่าบานออกมากว่าเมื่อกี้นี้อีกนิดหนึ่ง แนะนำให้พับไล่ทีละกลีบ จาก ด้านไส้แล้วก็ออกมานะคะ เราจะได้ จำได้ว่าเราบานไปถึงไหนแล้ว นะคะ แล้วก็ม้วนกลีบ หรือบางคนจะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใช้กรรไกร แต่นี้ต้องชำนาญนิดนึงนะคะ เพราะถ้าแรงเยอะไปตรงนี้ ด้านนี้ก็ค่อนข้างจะคมนะคะ แบบนี้ มันก็จะเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ลินชอบแบบนี้มากกว่า มีความรู้สึกว่า <laughs> แบงค์มันจะบางลง เพราะว่าเราไปถูเขาออกอะค่ะ แบบนี้ก็ได้ แล้วเราค่อยๆมา ม้วน แล้วแต่ความถนัดนะคะ เพื่อนๆใจเย็นๆ ค่อยๆทำไป แต่เน้นว่า ถ้าคนเสียดายธนบัตรเนี่ย ก็จะไปพับ ตัดกระดาษให้ไซส์เท่ากับ แบงค์อะค่ะ แล้วก็มาหัดพับ แต่จะบอกว่าเวลาพับแบงค์จริงๆกับกระดาษเนี่ย กระดาษมันไม่เหมือนกัน ลักษณะความสวยงามการกรีดการจับเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี อาจจะใครจะมีแบงค์ใหม่เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็หัดพับไปถ้าไม่สวยเราก็ยับนิดยับหน่อยแล้วก็มาใช้ได้ หรือ ถ้าไม่กล้าใช้แบงค์ยับก็เอาไปแช่น้ำนะคะ ตากให้แห้งแล้วก็ไปรีดมันก็จะกลับสภาพสวยเหมือนเดิม ตกแต่งกลีบนะคะ อันนี้คือกลีบที่ 3 สังเกตว่ามันเริ่มบานขึ้น ถ้าเทียบจากกลีบที่2นะคะ กลีบที่4ค่ะ พับครึ่งนะคะ พับครึ่งตามแนวยาว พลิกกลับ พับเข้าไป ครึ่งของครึ่ง เริ่ม บานอีก บานกว่าเก่า สองข้างพยายามเท่ากันนะคะ แล้วก็ใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นม้วน ทั้งหมด4ด้าน อันนี้เริ่มจะทำให้มันเป็น แบบนี้ค่ะ ก็คือบานจนแบบว่า ถ้าเป็นกุหลาบจริงเขาเรียกเหมือนใกล้จะโรยอะค่ะ แต่มันจะทำให้ดูดอกใหญ่ขึ้น แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะเป็นรอยยับง่าย ค่อยๆจับตามรอยที่เราพับเดิมนะคะ แล้วก็แม็ก ธนบัตรที่ลินทำเนี่ย สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ แต่ตอนเอาออกเนี่ยค่อยๆนิดนึง เพราะว่าเราติดกาว ลินไม่ได้ใช้กาวปืนนะคะ ถ้าใช้กาวปืนนี่จะลำบากชีวิตมากเลย เวลาเอาออก คนที่ได้รับธนบัตรแบบนี้จะรู้ดี แต่ลินจะใช้กาวแบบนี้ ก็ค่อยๆแกะค่อยๆดึง ถ้าเอาไม่ออกจริงๆนะคะ บางทีเก็บไว้นานมากอย่างเงี้ย ก็ให้แนะนำให้ไปแช่น้ำ แต่ไม่ต้องแช่จนเปื่อยนะคะ ก็คือแช่ให้พอเปียก แล้วก็เอาเขาขึ้นมาแล้วค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะใจเย็นๆ แล้วก็เอามาตาก ตากให้หมาดๆ แล้วก็ไปรีด เขาก็จะกลับมาสภาพเดิมที่ยังใช้ได้ดี นี่นะคะ อันนี้ชั้นที่4เริ่มบานขึ้นแหละ ขอลวดออกมาก่อน อันนี้กลีบสุดท้ายกลีบที่5พับครึ่งตามแนวขวางนะคะ พับด้านในตามแนวยาว เอาแค่รอยบาก แล้วก็พับครึ่งของครึ่ง อันนี้กลีบสุดท้ายด้านนอกใบที่5สูงสุดวิธีแบบนี้แนะนำให้ทำแค่5ใบแล้วมากกว่านี้แล้วมันก้นมันจะรองรับไม่ได้ค่ะ มันจะบานมากแล้วมันจะแน่นเกินไป มันมีดอกกุหลาบอีกแบบหนึ่งก็คือกุหลาบภูพิง ดอกจะใหญ่มาก รู้สึกว่าลินเคยให้ดูในคลิปไหนจำไม่ได้แล้ว อันนั้นใช้19ใบ วิธีการพับก็3กลีบแรกจะเหมือนกัน หลังจากนั้นก็คือกลีบละ1ใบเลย อันนี้ม้วนกลีบนะคะ 4ด้าน แต่ลินก็อันนั้นลินก็ยังทำไม่ชำนาญไม่สวยเหมือนกัน เลยยังไม่กล้ามาสอน พับหมุนม้วนให้เกยออกมานิดนึง เพราะมันเป็นกลีบสุดท้ายแล้วเราต้องการความบานมากๆ เดี๋ยวลินจะกุหลาบเนี่ยสวยไม่สวยอยู่ที่การซ้อนนะคะ ลินเคยบอกแล้วในคลิปของการพับดอกไม้ด้วยกระดาษสีโปสเตอร์ เนี่ยผู้ชมบางท่านถ้าเกิดได้ดูคลิปมันนั้นแล้ว แล้วมาดูอันนี้จะเห็นว่าเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ากระดาษไม่เหมือนกัน วันนี้ลินจะขอสอนเข้าก้านด้วยนะคะ ก็อันนี้นะคะมันเป็นลวดจริงๆเส้นมันยาวกว่านี้ลินตัดครึ่งลินซื้อมาเป็นโลเลย เพราะยังไงยังไงลินต้องใช้อยู่แล้ว ก็วางให้มันกึ่งกลาง ลวดเนี่ยวางให้กึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับลงไปหมุนไปด้านหลัง หมุน เราต้องการยึดดอกไม้กับลวดเพื่อจะไปยึดกับ ก้านตัวนี้นะคะ ลูกค้าบางท่านจะถามว่าพี่มีคนเดินผ่านแล้วมากระชากดอกไม้หนูไปเลยอ่ะไม่หลุดนะคะ เพราะว่าลินใช้กาวตัวนี้ ก็ทาค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่เวลาออกก็ มันปลอดภัยอ่ะ <laughs> เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวลินจะสอนวิธี การซ้อนดอกไม้แบบ3ชั้น ก็คือแบบนี้ อันนี้คือลินยังไม่ทากาวนะคะ เพราะดอกนี้ลินจะทำ5กลีบ ก็คือแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทากาวด้านนี้ก็ได้หรือด้านนี้ก็ได้ แล้ววางลงไปตรงๆ ขวางลงไปตรงๆเลย นะคะ แล้วก็ไส้กลาง แล้วก็ขวางลงไปตรงๆเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ขวาง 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 อันนี้คือ3กลีบแบบนี้เลย นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนกันนะคะ แต่เรียนลินจะ ทำ5กลีบให้ดู ใช้กาวยูฮูนะคะ กาวน้ำ ทาตรงด้านตรงกลางเลยค่ะ ก็จะมีสไปเดอร์แมนเป็นใหญ่ๆเหมือนกัน เพราะว่าเปิดพัดลมมา อันนี้ก็คือ เริ่มจากตรงนี้ ก็คือวางลงไปตรงๆ ขวางตรงๆเลย ตรงนี้ดูเล็กนิดนึง แล้วก็ กลีบที่3 เราก็มาทาตรงก้น ไม่ต้องเยอะไปน้อยไปนะคะ เอากำลังดี แล้วก็ขวาง เรียนเคยสอนในคลิปกระดาษโปสเตอร์แล้วเนาะ คือขวางระหว่างกลีบ 4 กับกลีบ5ค่ะ เพื่อต้องการทำให้มันกลมขึ้น เหมือนกับหมุนนะคะ แล้วก็ กลีบที่2อันกลีบที่2นี่คือวางลงไปตรงๆเลย ขวางตรงๆ ไม่ต้องทะแยง แล้วก็ไส้ตรงกลาง โอ้ ขอโทษค่ะ ไส้ตรงกลาง โอ้ วางลงไป แบบนี้ ขวางเหมือนกัน เพื่อต้องการโชว์กลีบ แล้วก็เอา เอาไม้เสียบลูกชิ้นช่วยนะคะ มันจะได้ กาวติดกับข้างล่าง ดอกนี้จะเล็กนิดนึง กาวใช้เสร็จแล้วรีบปิดนะคะ เพราะมันจะแห้ง ลืมหยิบ ใบไม้แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องใช้แบบไม้ใบไม้แบบนี้ 2 ใบ นะคะ สกอตเทป เราทาบ ประมาณนี้นะคะ 2 ข้าง การที่เราขึงลวดแบบนี้เราจะไม่ต้อง ใช้กาวแล้วติดกับใบ โอกาสที่คนอื่นเขาเดินผ่านแล้วก็ดึงกระชากหลุดไปเลยเนี่ยมีสูงมาก นี่ก็เลยใช้ลวดขึงดัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอา ลวดขวาง เอา เจ้า ตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นร่องเนี้ยค่ะ วางไว้ระหว่างใบ หรือใครจะถ้ามีใครมีกลีบเลี้ยง ที่เป็นแบบกระดาษอะค่ะ ที่ลินเคยใส่เป็น ในกุหลาบในกระดาษโปสเตอร์ แต่ต้องไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ใส่ลงไปก็ได้ แล้วก็หมุนดึงให้สุดเลยนะคะ ปลายตรงนี้ให้ชิดเลย แล้วก็หมุนลวด ขั้นตอนนี้ระวังลวดจะ ทิ่มเข้าไปในนิ้วนะคะ หรือใครจะใช้ ครีมช่วย ครีมปากจิ้งจกอะค่ะ ช่วยบีบลงไป โอเค แล้วก็ยึดด้วยสกอตเทป ก็เรียบร้อยสมบูรณ์ ที่เหลือก็จะไปตกแต่งใส่เป็นดอกไม้ปลอมใส่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ถ้าใครเห็นแล้วอยากได้ แต่ไม่ชอบทางนี้ ก็ ติดต่อได้นะคะ ช่วงนี้กำลังรับปริญญาด้วย เข้าไปดูรูปภาพในเว็บไซต์ได้ โทรมาคุยกับลินก่อนก็ได้ว่าคุณมีงบเท่าไหร่ คุณอยากได้แบบไหน ช่อกลมช่อข้าง ใส่โถแก้ว แล้วแต่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ